โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธก่อนครับ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันโนสามินังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปุเชมะ ต่อไปถวายข้าว แล้วก็บริวารต่างๆนะครับ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ คุณยายโจกเอาคุณยายทองมาเอาข้าวมา เอาข้าวไปใส่นิดนึงเดี๋ยวใส่
เข้าประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทิน สา ธุ ตั้งแถวข้างในเหรอเรื่องข้างนอก
ครับใส่แล้วก็ถอยไปข้างหลังเด้อ เมื่อกี้แม่ขาวจะให้ลำวงข้างนอกเลย มาข้างในใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้ตักบาตรด้วยกันนะคะ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวบ้านสายตรี 3
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยายกับหลาน คุณยายกับคุณหลานนะคะ สาธุค่ะ
พุทโธ โอ้ไม่เดินมาเจอหลายวันนี้
สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญ กับศรัทธาทุกคนทุกท่าน
ยกไปลงครัวเลยใส่นั่นยกไปลงครัวไปต้องก็ส่งใจมาเอานับ สาธุ ต่อไป หลวงพ่อก็จะได้อาราธนาคุณธรรมอันนี้เป็นธรรมเนียมของหลวงพ่อคงนะวัดเขาสมโพธินะหลวงพ่อคงหน้าตาเป็นยังไงนั่นนะเอารูปมาแล้วนะ ท่านเป็นพระธุดงค์เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อนู่น รูปหล่ออยู่นู้นตรงนู้นนะ หลวงพ่อคงวัดเขาสมโพธิท่านมรณะแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังสิทธิเมธัมมังสิทธิเมสังฆังสิทธิเมสาธุสาธุสาธุณกาบัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณธรรมครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงพ่อคงคุณธรรมของพระสงฆ์ทั้งหลายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟันปู่ฤาษีลิงดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณลานหินตานีรวมทั้งลูกแก้วพญานาคจงลงมาเสกข้าวนี้อาหารนี้เป็นข้าวทิพย์ให้เป็นอาหารทิพย์ให้พวกข้าพเจ้าพระวิสุแม่ชีอุบาสกอุบาสิการับประทานข้าวทิพย์ยาทิพย์นี้แล้วให้หายจากสรรพทุกข์สรรพโศกโรคภัยหายจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงโรคกระเพาะอาหารลำไส้เป็นแผลปวดหลังปวดเอวปวดโทษสารพางกายเสียวโทษสารพางกายขอให้หายไปสิ้นไปด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจบริธรรมครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงพ่อคงอำนาจบริธรรมของพระสงฆ์ทั้งหลายปู่มั่นปู่ฟ้านปู่ฤาษีลิงดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณลานหิตานินิลมใต้ลูกแก้วพญานาคเมื่อพวกข้าพเจ้ารับประทานข้าวทิพย์ยาทิพย์นี้แล้วก็ให้เกิดสติปัญญาญาณมีพละกำลังกายพละกำลังใจพละกำลังปัญญามีดวงตาแลเห็นธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิ ญสาธุ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ ค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ สาธุค่ะ